เรามาดูกลไกด้านในของจานเบรกกัน ครับ คือระบบกลไกด้านในของจานเบรกเขา วีโก้แชมป์ครับวีโก้แชมป์
มีบา
นี่เราก็ถอดซ่อมบำรุงครับเป็นระบบกลไก ด้านในจานเบรกนะฮะชุดนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะครับ
บ้า
ตัวนี้เป็นตัวตั้งเบรก เขี่ยจากทางด้านหลังนะครับ เขี่ยด้านหลัง
นั่นคือ
อันนี้ก็เป็นสายเบรกนะฮะ ต่อให้ดี
ไม่ใช่บามีแง่
ไม่มีแรงดัน
เราต้องใส่ตรงล็อกด้วยนะครับจะมีล็อกอยู่ ตรงนี้ สายเบรกก็สายเบรกมือก็จะออกไปนี้ครับ เป็นสายเบรกมือ เห็นไหมครับว่าผ้าเบรกของเบรกติดรถหรือว่าเบรกเดิมเนี่ยจะเล็ก มีความกว้างประมาณแค่2นิ้วนะฮะประมาณนั้นแล้วก็ปั๊มเบรกก็มีแค่ตัวเดียว นะครับด้านล่างไม่มี เพลาลอยจะมีปั๊มเบรก2ตัวตัวด้านนี้กับตัวด้านนี้นะครับ เพลาลอยก็จะมีปั๊มเบรกให้2ตัวเลยแต่ระบบกลไกก็คล้ายๆกันนะครับก็เป็นแบบคล้ายๆกัน แต่เพียงแต่ว่าระบบของเพลาลอยนั้นเขาจะ เยอะกว่านิดนึง ส่วนเสื้อเพลาลอยนั้นก็จะมีเป็นตัวปอกรับลูกปืน นะฮะแต่ตัวนี้เป็นเพลาเดิมนั้นก็จะมี ปอกบาร์ลูกปืนอยู่ทางด้านในนะครับเขาสามารถแยกออกมาได้ โดยการขันน็อตด้านหลัง4ตัวฮะ
เนี่ย
ลูกปืนก็จะอยู่ในนี้นะครับ ขันน็อต4ตัวก็ดึงออกมาได้เลย เนี่ยก็คือระบบกลไกด้านในของรถเพลาเดิมนะฮะคันนี้เป็นวีโก้แชมป์ ตอนนี้เราก็ประกอบใกล้เสร็จแล้ว เพลาเดิมครับเพลาเดิม เห็นไหมครับว่าน็อตของเรา จะไปจับอยู่ที่ตัวจานเพลาตัวนี้นะครับเพลาเขาจะร้อยมาจากด้านในนะฮะ ยาวมาเลยแล้วก็ตัวเพลาเขาก็จะออกแบบมาเป็นหน้าแป้นแบบนี้ด้วยน็อตล้อก็จะไปจับที่ตัวหน้าแป้นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เชื่อมติดกับตัวเพลายาวไปเลยนะเป็นตัวเดียวกันนะครับสามารถดึงออกมาได้นะครับ แต่ว่าในการดึงออกมานั้นจะต้อง คลายด้านในนะฮะ คลายตัวนี้ฮะ4ตัวนี้ครับ แล้วก็ดึงออกไปได้ทั้งยวงเลย ก็ต้องมีปิ้นล็อกมีการแกะลูกปืนมีการตีปอกออกนะฮะ ถึงจะดึงออกมาได้เพราะลูกปืนจะถูกอัดอยู่ในนี้ครับ เป็นเพลาเดิมนะไม่ใช่เพลาลอยนะครับสำหรับวีโก้แชมป์ นี่นะฮะก็คือ กลไกด้านในก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้
เดี๋ยวโดนไม่ได้
เบรกมือของเขาเนี่ย
โดนเปรียวอยู่
มีสายดึงนะฮะ